สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับ เบิดสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้อง ก่อนที่จะเข้าไปฟังเนื้อหาสาระนะครับ ฝากพี่น้องซอยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเคนนำแหน่เด้อนะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับพี่น้อง สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นไปถ่ายงานพรีเซนเตอร์นะครับผมพี่น้อง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือความหล่อของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองนะครับพี่น้อง ทำเอาพี่น้องแฟนคลับ FC สาวๆ ทั่วประเทศ จะลามไปถึงประเทศลาวบ่แม่นน้อยคือกันนะครับพี่น้อง ใจเหี่ยใจละลายไปตามๆ กันนะครับ เพราะว่าอึ้งตะลึงในความหล่อของเพิ่นนะครับ กับความหล่อความน่าฮักของเพิ่นนะครับพี่น้อง คือต้องยอมรับว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ช่วงเนี้ยก็ถือว่ากระแสดีมากๆ นะครับ คืองานเนี่ยเข้าทุกอย่างนะครับ บ่ว่าสิเป็นงานร้องเพลงก็ตาม งานไลฟ์สดก็ตาม คืองานเนี่ยไหลมาเทมานะครับ สำหรับกระแส สำหรับความฮิตฮอตความปังของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ช่วงนี้นะครับพี่น้อง ถือว่างานเนี่ยหลั่งเข้าบ่หยุดบ่หย่อนนะครับ บ่ว่าสิเป็นงานถ่ายพรีเซนเตอร์โฆษณามั่งละ เป็นงานไลฟ์สดต่างๆ งานร้องเพลงนะครับ แล้วล่าสุดสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับพี่น้อง นั่นก็คือคอมเมนเทเตอร์นะครับผม รายการทีวีพุ้นเด้นะครับพี่น้อง บ่ธรรมดานะครับ ไอ้คอมเมนเทเตอร์นี่คืออีหยังนะครับผม สำหรับพี่น้องบางคนอาจสิบ่ฮู้นะครับ ถ้าฮู้แล้วเคนก็ต้องขออภัยเลยนะครับพี่น้อง คือคอมเมนเทเตอร์เนี่ยก็คืออันผู้ที่นั่งอยู่โต๊ะนั่นแหละนะครับพี่น้อง แล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับ คือคำว่าวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็บ่แม่นว่าสิไปเว้าในทางที่บ่ดีเด้นะครับพี่น้อง บ่แม่นนะครับ ก็ไปให้คำแนะนำนะครับพี่น้อง ไปให้คำแนะนำ ไปบอกว่าควรปรับปรุงอีหยังในซี้นะนะครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม จังซี้นะครับพี่น้อง คือไปในนามของคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ไปในนามของคนที่มีประสบการณ์ ไปในนามของคนที่สามารถที่จะให้คำแนะนำคนอื่นได้นะครับผม และให้คนอื่นเอาไปนำใช้แล้วจะประสบความสำเร็จนั่นละนะครับผมพี่น้อง คือบอกได้เลยนะครับผมว่าปังมากๆ สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ คือบ่แม่นว่าเพิ่นน่ะหน้าตาดีอย่างเดียว เก่งอย่างเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับพี่น้องคือโสดพร้อมนะครับ สำหรับสาวๆ นะครับพี่น้องที่กำลังมองเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องมีโอกาสเด้อนะครับผมพี่น้องชื่นชมนะครับผมในผลงาน ชื่นชมในความสามารถของเพิ่นนะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบนี้ตลอดไปนะครับผมพี่น้อง สำหรับสาวๆ นะครับ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ นะครับผมที่เป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กะเป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบนี้ตลอดไปนะครับ ชื่นชมความหล่อเหลาของลูกชายเจ้าเด้อแม่ ชื่นชมความฉลาดของลูกชายเจ้าเด้อพ่อ ถือว่าสุดยอดนะครับพี่น้อง ถือว่าสุดยอดจริงๆ นะครับผม สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ หรือว่าบอสบิ๊กผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะครับ แล้วบัดที่นี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งความเคลื่อนไหวมื้อนี้นะครับพี่น้อง มื้อที่เพิ่นไปถ่ายพรีเซนเตอร์เนี่ยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเป็นวินาทีแรก เป็นงานแรกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เฮ็ดหน้าที่นี่นะครับพี่น้อง แต่ว่าจะออกมาได้ดีส่ำใดนั่นนะครับ เดี๋ยวเคนมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่ามาฟังเนื้อหาสาระที่เพิ่นโพสต์ก่อนนะครับพี่น้อง จักนิดหนึ่งเนาะนะครับ ปะพี่น้อง แล้วไปเบิ่งไทม์ไลน์การเคลื่อนไหวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในมื้อนี้นะครับ ว่าเพิ่นจะมีความตื่นเต้นและตกใจส่ำใดนะครับผมพี่น้อง คือเพิ่นเว้าจังซี่นะครับผมพี่น้อง ขอเพียงแค่เฮาตั้งใจ เฮ็ดหยังออกมามันก็ดีเบิดแหละ เพิ่นว่านะครับ ขอเพียงแค่เฮาตั้งใจ เฮ็ดหยังออกมามันก็ดีเบิดแหละ เพิ่นว่านะครับผมพี่น้อง นะครับ ประสบการณ์ใหม่ในนามของผมทำงานแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ เพิ่นว่านะครับพี่น้อง ถึงจะเป็นครั้งแรกนะครับพี่น้อง แต่เพิ่นเฮ็ดออกมาเนี่ยได้ดีที่สุดนะครับพี่น้อง คือบ่มีหม่องติเลยนะครับ พี่น้องไปเบิ่งได้เลยนะครับพี่น้อง ถึงจะเป็นครั้งแรกแต่บ่มีหยังยากนะ บ่มีคำว่าเป็นไปบ่ได้นะครับ สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้อง หรือว่าบอสบิ๊กนั่นเองนะครับพี่น้อง พี่น้องไปติดตามเบิ่งนะครับ จักหน่อยสิว่าเคนเว้าโพดนะครับ คือเพิ่นว่าได้ยินแต่หูนะครับ ได้ยินแต่หู ได้ดูแต่ตานะครับพี่น้อง บ่ได้จับบ่ได้บาย จักหน่อยมันสิบ่ 100% เด้นะครับพี่น้อง ไปลองเบิ่งนะครับ ตลอดจนฮอดวินาทีสุดท้ายนะครับ ครับ ฝากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเคนนำแน่เด้อนะครับผมพี่น้อง ให้คิดเสียว่าเป็นลูกในบ้านเป็นหว่านในสวนนะครับ อันใดที่มันบ่ดี อันใดที่เคนเว้าไปแล้วนะครับ พี่น้องฟังแล้วคิดว่ามันบ่เหมาะสมนะครับ พี่น้องคอมเมนต์บอกเคนนำแน่เด้อนะครับ แนะนำแนวทางได้เลยนะครับ พี่น้องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ดีก็บอกว่าดี บ่ดีก็ด่าได้เลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดคลิปสาธารณะนะครับพี่น้อง ให้พี่น้อง เปิดโอกาสให้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ คอมเมนต์ได้ตามสบายนะครับผมพี่น้อง บ่ว่ากันนะครับ ถ้ามันบ่ดีพี่น้องก็มีสิทธิ์ที่จะตำหนิ ถ้ามันบ่งามพี่น้องก็มีสิทธิ์ที่จะว่านะครับ น้อมรับทุกคำตำหนินะครับผมพี่น้อง และคำชื่นชม ขอบคุณครับ สบายดี